อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ซงเฮอร์มินกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ต้องออกสนามพร้อมข้อเท้าที่ชุ่มเลือด สร้างความโมโหให้กับโชเซ่มูรินโญ่หลังจบเกมที่พ่ายให้กับแมนซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสาม ท็อตแนมฮอสเปอร์ต้องกังวลกับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของซงเฮอร์มิน ที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมที่เอติฮัดสเตเดียมจากจังหวะโดนปุ่มสตาร์ทของเชลกานเซโลกองหลังจากแมนซิตี้ ซงเฮอร์มินได้รับการปฐมพยาบาลในสนามและโชคร้ายที่ต้องกัดฟันลงเล่นจนสิ้นเสียงนกหวีดยาวสุดท้ายเพราะสเปอร์เปลี่ยนตัวครบสามคนแล้ว เรื่องดังกล่าวสร้างความโมโหให้กับมูรินโญ่อย่างมากเพราะกานเซโลไม่โดนลงโทษใดๆแม้แต่ใบเหลือง ทั้งนี้กองหน้าวัย ยี่สิบแปด ยังไม่แน่ใจว่าจะฟิตทันเล่นเกมยูโรปาลีกรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนัดแรกกับวอล์ฟแบเกอร์จากออสเตรเลียในวันพฤหัสนี้ด้วยหรือไม่ แต่คาดว่าซนจะได้พักอยู่แล้วเปิดทางให้ตัวเลือกสำรองรายอื่นๆได้ลงเล่นอาทิแกเรตเบล สตีเวนเบิร์กไว ริชาร์ดดันอดีตผู้เล่นทีมชาติไอร์แลนด์ออกมาแสดงความกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของแมตต์เดอร์ฮาร์ตี้แบ็คขวาของท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ไม่ค่อยได้โอกาสลงเล่นเสียเท่าไหร่นัก เกมเมื่อคืนที่สเปอร์บุกไปพ่ายให้กับแมนซิตี้ก็เป็นอีกเกมที่โชเซ่มูรินโญ่เลือกใช้งานจาเฟตทันเกงกาประจำการแทนในตำแหน่งแบ็คขวาโดยให้อดีตแบ็คของวูฟแฮมตันที่เพิ่งย้ายออกมาสตาร์ทอยู่บนม้านั่งสำรองเท่านั้น ซึ่งจุดนี้รุ่นพี่ในทีมชาติอย่างริชาร์ดดันก็รู้สึกไม่พึงพอใจเพราะเขาคิดว่ามูรินโญ่กำลังทำลายโดฮาร์ตี้เพราะความผิดพลาดของตัวเอง แมตต์กำลังเจอมูรินโญ่เอฟเฟกต์เล่นงานเขาให้แล้ว การย้ายมาสเปอร์เป็นเรื่องลำบากของเขาตั้งแต่ต้น เพราะเขาทำได้ดีมาอย่างต่อเนื่องหลายซีซั่นจากการสร้างโอกาสและทำประตูด้วยการเติมเกมรุก ผมดูทีมของมูรินโญ่ตลอดหลายปีมานี้เขาไม่เคยใช้งานผู้เล่นแบบนี้เลย เมื่อผู้เล่นคนนี้ เขาจดจ่ออยู่กับการโหมบุกผู้จัดการทีมจึงมีข้ออ้างที่จะ drop เขาได้เมื่อคุณไม่ได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าคุณคงเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปเขาไม่กล้าเล่นเกมรุกเพราะกลัวจะโดนตำหนิที่ไม่ใส่ใจเกมรับมันยากนะแต่แมตต์กำลังลำบากเลยเชียวผมไม่รู้ว่าเขาต้องทำอย่างไรบ้างผู้จัดการทีมถึงจะพอใจ โจเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เผยตนรู้สึกประทับใจลูกทีมที่พยายามสู้เต็มที่แม้สภาพร่างกายที่เหนื่อยล้าหลังจากที่ไก่เดือยทองบุกไปพ่ายกับแมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อสามในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกมนี้สเปอร์เริ่มต้นได้ดี เกือบได้ประตูนำก่อนจากลูกฟรีคิกชนเสาของแฮร์รี่เคน แต่สุดท้ายต้านทานทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาไม่ไหว โดยแมนซิตี้ได้ สาม ประตูจากโรดี้นาทีที่ ยี่สิบสาม อิลคายกุนโดกันที่เหมาสองตุงในนาทีที่ ห้าสิบ กับ หกสิบหก ทีมที่กำลังสดเจอกับทีมที่กำลังอ่อนล้า เราที่ออกสตาร์ทเกมได้ดีมากๆ เรายิงชนเสา แต่หากเราขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ได้ มันคงเป็นกำลังใจชั้นดี ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการเมื่อสภาพทีมล้าแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็มาเสียประตูจากลูกจุดโทษ ทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ผมแฮปปี้มากๆ กับทัศนคติของลูกทีม พวกเขาเล่นร่วมๆ สองชั่วโมงเมื่อ สาม วันก่อนหน้านี้ แต่ก็ทุ่มเทเต็มที่ในเกมนัดนี้ ผมไม่มีอะไรตำหนิลูกทีม แม้มีความผิดพลาดในเกมรับ แต่ผมก็ไม่สามารถบ่นอะไรได้ กับทัศนคติของลูกทีม โชเซ่ มูรินโญ่กล่าว อูโก โยริสผู้รักษาประตูของสเปอร์ออกมายอมรับว่าแมนซิตี้เป็นฝ่ายที่สมควรได้รับชัยชนะ ไก่ได้ทอง โดนแมนซิตี้ถล่มยับเยินศูนย์ประตูต่อสามในเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ทำให้ตอนนี้ทีมจากลอนดอนรั้งอันดับ เก้า ของตารางมีเพียง สามสิบสอง คะแนน แมนซิตี้สมควรคว้าชัยชนะ แต่เราไม่ได้หลบซ่อน เราพยายามเล่นและสู้กับพวกเขา เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อตั้งรับ เราพยายามจัดการกับบอล พวกเขาเฉียบคมกว่าพวกเราในจังหวะสุดท้าย และจุดโทษเปลี่ยนแปลงอารมณ์ เรายังคงอยู่ในเกม และประตูที่สองหลังจากครึ่งแรกไม่ได้ช่วยเลย ในฐานะผู้รักษาประตูบางครั้ง มันเกี่ยวกับระยะแค่ไม่กี่มิลลิเมตร ผมเดาทางถูกและไม่พอใจเมื่อคุณสัมผัสบอล แต่มันก็ยังเข้า คุณสามารถเห็นความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมของซิตี้ ซึ่งมันไม่ใช่กรณีของพวกเรา เรามีเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ และมีความมุ่งมั่นในรายการนั้น จากนั้นในลีกที่สถานการณ์ซับซ้อน คืนนี้ทำให้ซับซ้อนกว่าเดิม แต่เราก็พยายามจะเอาชนะ และนำความมั่นใจส่วนบุคคลและทีมกลับมา เราจะไม่ยอมแพ้